สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะครับทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP เรามีนัดกันตรงนี้ที่เดิมนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Ducati นะครับจากความเห็นของนักแข่งคนหนึ่ง ซึ่งนักแข่งคนนี้เขาเป็นแชมป์เก่าของ MotoGP ในสนามที่กำลังจะมาถึงในสุดสัปดาห์นี้นะครับผมยังไม่ได้ลงตารางการแข่งขันนะครับสำหรับสนามที่ออสตินอเมริกาแต่บอกไว้ก่อนว่าดึกแน่นอนจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวอดหลับอดนอนนะฮะ อาเล็กลินพูดถึง Ducati ไว้อย่างน่าสนใจนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าพูดอะไรเยอะแยะหรอกมันเป็นความเห็นที่เขามีเข้าไป ผมก็เลยจะนำประเด็นนี้มาเล่าแล้วก็มาวิเคราะห์นะครับในสิ่งที่รินพูดมาเนี่ยว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะทุกคน ใครที่ติดตาม Ducati มาใครที่เป็น FC ของทีมนี้ก็น่าจะมีข้อมูลมีอะไรในมือเยอะเนี่ยเอามาแลกเปลี่ยนเอามาพูดคุยกันหน่อยเนาะ วันนี้รินพูดนะครับว่า Ducati จากการที่ชนะ2สนามติด โดยฝีมือของเป๊คโก้บัญญาย่าเนี่ย ชนะที่อารากอนที่สเปนแล้วก็ไหลมาชนะที่มิซาโนในบ้านเกิดอิตาลีเบิ้ลเบิ้ลเลยนะฮะ สิ่งนี้มันทำให้รินคิดว่าเพราะว่า Ducati เนี่ย เบรกได้ดีขึ้น เบรกได้ง่ายในโค้งโดยเฉพาะที่มิซาโนเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนนะครับ ว่า Ducati สามารถที่จะไปในโค้งที่แคบๆได้ เร็ว แล้วก็การที่ชนะ Yamaha ที่มิซาโน่ แล้วก็ชนะ Honda ที่อารากอนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้รินเนี่ยคิดนะครับว่านี่แหละก็คือสิ่งที่ Ducati ก้าวไปข้างหน้า Suzuki ก้าวไปข้างหน้าทีมอื่นๆว่าอย่างนั้นอันนี้เขามองถึงศักยภาพของ ตัวรถแข่งตัว GP21 นะฮะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร ต่อจากนี้ไปจะวิเคราะห์ให้ฟังฮะทุกคน ชัยชนะของ Ducati ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้ Ducati เป็นทีมที่มีโพเดียมแล้วทุกทีมเลยนะฮะที่ส่งลงก็แน่นอนอ่ะมันเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องก็ไง Ducati Factory ก็ชนะคนละสองครั้งนะฮะแล้วเป็นการชนะกันติดด้วยแจ็ค มิลเลอร์ก็ชนะที่เฮเรสแล้วก็ไหลยาวมาที่ฝรั่งเศสเลอมองฮะ แล้วก็เปโก้มาชนะที่อารากอนแล้วก็ไหลมาที่มิซาโน่ด้วย กลายเป็น2คนจาก Factory เนี่ยชนะกันคนละ2ครั้ง แล้วทีนี้ ยังมีผู้ชนะจากพราแม็ก Ducati อีก นะครับเพียงแต่เฮียโก้ของเราเนี่ยยังไม่เคยชนะแต่ก็มีโพเดียมเยอะนะมีโพเดียมรวมกันเยอะแล้ว แล้วก็ยังมีโพเดียมล่าสุดจากน้องใหม่ครับอิเนบาสเจนินี่หมายเลข23ของพราแม็ก Ducati ไม่ใช่ของอาเวนเทีย Ducati จะพูดง่ายๆก็คือ คนที่ยังไม่มีโพเดียมติดมือใน Ducati มีแค่ลูก้ามารินีคนเดียว นอกนั้น 5 คนที่เหลือเนี่ยจัดมาครบแล้วทั้งกับ 3 ทีมเนี่ย แล้วปีหน้าจะมี 4 ทีม8 คนโอ้ อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น ดังนั้นก็เลยมองว่าเพราะเขามีความสำเร็จที่เกิดขึ้นเยอะสุด ซึ่งทีมอื่นยังไม่มี นะครับทีมอื่นก็อาจจะมีแค่ทีมโรงงานทีมหลักทีมเดียวนะครับที่ประสบความสำเร็จถ้าเกิดเป็นทีมอื่นก็ยังไม่ได้ใกล้โพเดียมเลย จะเอาแค่มาติด top 10เนี่ยยังยากอยู่ประมาณนั้นนะฮะ แต่ประเด็นที่รินบอกมาเนี่ย ที่อารากอนเวสแรกอันนี้ชนะ Honda และเป็นการชนะราชาแห่งสนามนี้ด้วยฮะอารากอน ที่สเปนก็คือมาร์ค มาร์เกซเนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่งที่นี่อยู่แล้วทุกคนทราบกันดีแล้วการดวลกันเนี่ย นี่คือสนามแรกมั้งครับในฤดูกาลนี้ที่มีการใส่เดี่ยวก็คือแบบตัวต่อตัวจริงๆเนี่ย ที่ผ่านมาคนไหนจะชนะก็แล้วแต่ฮะก็คือส่วนมากก็จะชนะแบบ ไหลยาวออกนำไม่ได้มาลุ้นจนแบบว่า ยันโค้งสุดท้ายเหมือนกับมาร์คเหมือนกับเป๊คโก้ดวลกัน แต่ทุกคนต้องอย่าลืมนะครับว่าในอารากอนเนี่ยดวลกัน2คนก็จริงแต่เป็นการดวลกันในถ้าจะเอาการโจมตีของมาร์คที่มีต่อเป๊คโก้เนี่ยมันก็คือรอบที่ประมาณสัก 2-3 รอบสุดท้าย ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับที่มาร์คโจมตีจริงๆแล้วก็ขึ้นนำได้แป๊บเดียวแล้วก็เป๊คโก้ก็ทอนคืนได้ไวได้เร็วด้วย ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ย มันแตกต่างจากการที่มาชนะ Yamaha ที่มิซาโน่ คือทั้งคู่ก็สู้กันแบบสมศักดิ์ศรีนะฮะใส่เดี่ยวกันเนี่ยผลัดกันแบบว่าแล้วมาร์กก็ถ้าจะไม่มี คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะสองคนเนี่ยอยู่ตั้ง เอาประมาณสัก 70% ของทั้งเกมนะเป็นการไล่ของทั้งคู่ โดยแท้จริงเลยนะฮะ แต่ชัยชนะของ เป๊คโก้ของ Ducati ที่มันเกิดขึ้นกับมิซาโน่เนี่ย มันไม่ใช่การใส่เดี่ยวฮะดังนั้นจะเอาไปมองว่ามันเป็นกรณีเดียวกันไม่ได้ฮะในความคิดผมนะ จะไปมองว่า Ducati ล้มทั้ง Honda ล้มทั้ง Yamaha ได้เนี่ย ผมอาจจะขออภัย FC Ducati ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงว่า มันคนละกรณีกันเลยฮะคนละ moment กันเลย คือถ้าบอกว่า Ducati ล้ม Honda ได้ที่อารากอนอันนั้นใช่ครับอันนั้นตรงประเด็นเลยเถียงไม่ขึ้นฮะเพราะว่าทั้งคู่ก็ใส่เดี่ยวกันมาโอ้ไม่รู้กี่รอบอะ แต่ที่มิซาโน่เนี่ยไม่ได้ใส่เดี่ยวกันเลยฮะ คือแฟบเนี่ย มาไล่เข้านะครับก็คืออยู่ในประมาณ 0.4 0.5 เนี่ย ก็แค่ช่วงท้ายจริงๆครับเท่านั้นเอง อันนี้ไม่ได้ว่ามาแก้ต่างแทน Yamaha ว่า Yamaha ดีที่สุดเราไม่ได้ว่าแบบนั้นนะฮะอันนี้เรามองความเป็นจริงในเกมมันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าถ้าจะบอกว่าไปใส่เดี่ยวกันต้องบอกว่าแฟบไปใส่เดี่ยวกับ แจ็ค มิลเลอร์น่าจะถูกกว่าใช่ไหมฮะ ดังนั้นผมเลยบอกว่ายกกรณีของมิซาโน่เนี่ยเป็นอีกเคสหนึ่ง แล้วไอ้เลี้ยวง่ายจริงหรือเปล่า คือ สนามที่มิซาโน่เนี่ยใครๆก็บอกว่า Yamaha เขาเป็นเจ้าไงฮะ ก็ถูกต้องฮะทั้งแฟรงกี้ทั้งมาร์ค วินยาเลสอดีตนักแข่งของทีมนี้เนี่ย เคยประสบความสำเร็จที่นี่มา รวมทั้ง จากรอสซี่ในที่ผ่านมาจากโรเลนโซในที่ผ่านมา เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย ถ้าใครก็ได้นะครับที่มา ชนะ Yamaha เนี่ยนั่นก็คือปราบ Yamaha ได้ ผมว่าเขาปราบกันด้วยกลยุทธ์ฮะผมเคยวิเคราะห์ไปแล้ว มันปราบกันด้วยกลยุทธ์ก็คือ แฟบเองก็ไปติดแงกอยู่กับแจ็คมิลเลอร์เนี่ยตั้งนานนะครับในขณะที่เป๊คโก้เนี่ยวิ่ง คันเดียวโดดๆ ตั้งนานเอาตั้งนานไม่เอาง่ายๆว่า ทั้งเกมแหละนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่ บอกว่า Ducati จะปราบ Yamaha ได้ในที่นี่อีกครั้ง มันก็ต้องรอดูนะครับว่านัดที่2มันจะมีการกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งอยู่นะครับหลังจากที่ในสัปดาห์นี้จะไปแข่งที่อเมริกาก่อนแล้วจะกลับมาที่มิซาโน่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย อันนี้มารอดูนะฮะว่า Ducati จะย้ำแค้นให้ Yamaha ได้ไหม มันจะมี moment ให้ได้ใส่เดี่ยวกันไหมหรือ จะเป็นไม่ใช่ Yamaha ก็ได้จะเป็น Honda จะเป็น Suzuki ก็ได้ นะฮะตรงนี้จะมีโอกาสไหม ผมมองว่าเป๊คโก้เนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆก็คือวันเสาร์ตอนนี้เริ่มที่จะกลับมาวางแผนจับต้นชนปลายได้ถูกครับ ในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย เขาจะพลาดมากในส่วนของการ qualify ฮะ ก็คือทุกคนน่าจะเห็นว่า Yamaha เนี่ย qualify มาได้ดีในตอนนั้นครับแต่หลังๆมาเหมือน Ducati ทำได้ดีนะฮะในวันเสาร์จริงๆเป๊คโก้ก็ ทำได้ดีมาหลายครั้งแล้วนะแล้วก็ต่อเนื่องกัน มันทำให้ Ducati เห็นในตรงนี้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาออกสตาร์ทคันแรกเขาออกสตาร์ทแถวหน้าเนี่ย โอกาสที่จะนำยาวๆเนี่ย มันเป็นไปได้สูงฮะ แล้วยิ่งถ้า Ducati ขึ้นมา3คัน4คัน5คันในกลุ่มแถว1แถว2ได้เนี่ยมารุมแฟบซึ่งแฟบโดนรุมบ่อยมากหลังๆมาเนี่ย มันเห็นผลฮะมันเห็นผลชัดเจนเลยว่า มันเป็นตัวกันชั้นดีเลยฮะ นั่นก็เลยทำให้เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ Ducati ใช้ แต่ไอ้เรื่องเลี้ยวง่ายเนี่ยอันนี้ผมอาจจะต้อง มองในส่วนตัวผมว่าเขายัง Ducati ยังคงเลี้ยวได้ไม่สู้สูบเรียงอย่าง Suzuki อย่าง Yamaha ครับ คือไปดูเวลานะครับในแต่ละ sector ที่มันมีโค้งมีอะไรเนี่ย อันนี้ผมว่า Ducati เขาทำได้ดีขึ้นในที่ผ่านมาเฉยๆฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะไปบอกว่าเขาเลี้ยวง่ายกว่า Suzuki นะ เขาคล่องตัวกว่า Yamaha นะอันนี้ผมยังไม่เห็นด้วยประเด็นนี้ฮะ ที่เห็นด้วยก็เพราะว่าเขาอาจจะทำได้ดีขึ้นกว่าในช่วงแรกเท่านั้นเองนะครับ คือช่วงแรกเนี่ยโอเคละ อาจจะมีปัญหาติดๆอยู่บ้าง แต่ถ้าทุกคนได้ คงไม่มีใครจำได้หรอกมั้งฮะในคลิปแรกๆนะครับของฤดูกาลนี้ ที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังเนี่ยผมมองว่า Ducati เนี่ย เบรกได้ดีขึ้นเร็วในโค้งกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมมองว่าเขาดีกว่าเดิมเนี่ยตั้งแต่สนามแรกที่โลเซลกาตาเสียด้วยซ้ำ นะฮะ ผมคิดว่าเขาดีขึ้น กว่าเดิมกว่ายุคที่เป็นโดวิโซโซเสียด้วยซ้ำ แต่ที่ไปแพ้ไปพลาดท่านะครับที่โลเซลทั้ง2นัดเนี่ย2 race เนี่ยแล้วก็มาพลาดท่าที่บ้านเกิดมูเจโร่เนี่ย นั่นก็เพราะว่า ปัญหาเรื่องของการ qualify นะครับแล้วก็ต้องให้เครดิตของทาง Yamaha เขาด้วยนะครับว่า Yamaha ก็ มาได้ดีในการ setting รถเหมือนจะตกผลึก นักแข่งก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นทีมงานก็สามารถที่จะตอบสนองสไตล์การขับของนักแข่งได้ลงตัวเท่านั้นเองนะฮะ ก็อย่างที่ตรงนั้นน่าประกอบกันกับตรงที่ว่า ก็ เหมือนมีแผนเหมือนอะไรมันอาจจะไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ นะฮะเลยทำให้ Yamaha เนี่ยสามารถที่จะล้มได้ในตรงนั้น ดังนั้นในตรงนี้เนี่ย Ducati คงยังต้องใช้แผนเดิมครับถ้าอยากจะประสบความสำเร็จต่อเนื่องซึ่งพวกเขามีโอกาสอยู่แล้ว ในสนามที่อเมริกาเนี่ย เป็นสนามที่ใช้พละกำลังมีการดันเนินการอะไรเนี่ยฮะ พวกเขาถือว่ามีโอกาสแล้วถ้าแผนเดิมที่ว่านี้ก็คือการทำวันเสาร์ให้ดีแล้วพยายามออกสตาร์ทเนี่ย แถวหน้าให้ได้หมดฮะ แล้ว Ducati มักจะทำได้ดีนะครับหลังๆมาเนี่ยไม่ใช่แค่เป๊คโก้อย่างเดียวแจ็ค มิลเลอร์ก็ทำได้ดีครับในการ ลุ้นการ qualify เนี่ย แล้วถ้าพ่วง2พลาแม็กมาด้วยอีกคนหนึ่งนะฮะก็คือทั้งซาโก้ทั้งฮอเฮมาตินเนี่ย อันนี้มันมีส่วนนะครับใครบอกว่ามันไม่มีส่วนเนี่ย ผมว่าไม่ใช่นะฮะในการที่ จะมี Ducati อยู่4คัน5คันเนี่ยแล้วจะมีแค่สูบเรียงอยู่คนเดียวจะเป็นแฟบหรือจะเป็นใครใน Suzuki ก็ได้เนี่ย ผมว่ามีส่วนนะครับมันทำให้การจัดการมันยุ่งยากขึ้น แต่ถ้ามองในแง่แบบ ตรงข้ามกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นล่ะสมมติว่าแฟบออกตัวได้ดีมากก็ชูดขึ้นมานำก่อน โอเคเขาอาจจะโดน Ducati สวนนะครับแต่อย่างน้อยก็คือเขาได้ขึ้นมาในคัน1คัน2เนี่ย มันก็จะเป็นงานที่ไม่ง่ายสำหรับ Ducati ซึ่งผมมองว่า Ducati เองเขาน่าจะรู้ตรงนี้นะครับเลยพยายามที่จะ qualify ให้มันดีที่สุดแหละ แล้วก็ต้องการต้องบังให้ได้ดีที่สุดนะฮะแต่คำว่าการว่าบังเนี่ยมันก็คือมันอยู่ในกติกานะครับไม่ใช่การโกงนะ คือคำว่า team order บางคนยังตีความผิดอยู่นะครับยังไม่เข้าใจคำนี้อยู่ว่า team order ก็คือการไปกันตั้งใจเจตนาไปแทรกไปเบียดไปอะไรมันไม่ขนาดนั้นครับ แต่มันคือแผนมันคือกลยุทธ์ที่เป็นการกดดันคู่ต่อสู้โดยอยู่ในภายใต้กติกาเท่านั้นเองซึ่งทุกทีมเนี่ยมันก็ทำ team order ได้กันทั้งนั้นแหละ team order ไม่ใช่การเจตนาไปบังนะครับคือถ้าไปบังมันก็โดนลงโทษสิฮะจะไปเจตนาที่จะแบบว่าขวางลายเขาอะไรเงี้ย ผมมองว่า กลยุทธ์ในมิซาโน่รอบนี้นะครับ มันเป็นประโยชน์กับทั้ง Ducati เพราะว่าจะต้องได้ใช้ตรงนี้อีก เพราะว่า Ducati ถ้าเกิดว่าไปชนะที่อเมริกานะฮะ แล้วแฟบเนี่ย สมมติว่าไม่ติด1ใน6 1ใน7เนี่ย เพราะว่าความกดดันมันจะไปที่ Yamaha ไง ดังนั้นความสำเร็จนี้จะต้องตามต่อกันไปนะครับจะต้องเอากลยุทธ์นี้ไปใช้ต่อ แล้วก็มันก็ส่งผลมาถึงทาง Yamaha ด้วยนั่นแหละว่า กับการที่ หลังๆมาเนี่ยเริ่มจะเสียตำแหน่งโพนะครับให้กับ ทีมอื่นแล้ว ไม่ได้ว่าไม่ได้แม่นอย่างกับจับวางในตอนนี้เนี่ย แฟบกลายเป็นว่า จากที่เราอาจจะแบบว่ามองว่านี่สิงสนามซ้อมนะแต่น้องมันก็เป็นเสือสนามจริงนะฮะผมเลยมักจะเรียกบางทีผมก็จะเรียกว่าเสือสนามจริงสิงสนามซ้อมแต่หลังๆมามันไม่ใช่ฮะ แฟบเนี่ยก็คือมาตรฐานการซ้อมเนี่ย อันนี้ เขาอาจจะทำได้เท่าเดิมนั่นแหละฮะก็คือดีงามอยู่แล้วแต่ Ducati เขาเหมือนเขารู้แล้วฮะว่า จะต้องแบบว่าเซตรถยังไงมาให้มันดีที่สุดในวันเสาร์ เขาอาจจะไปเจอ keyword ตรงนั้นแล้วมันสำคัญแล้วมันได้ผล ก็ลองดูต้นฤดูกาลนะเป๊คโก้ออกสตาร์ทคันที่เท่าไหร่นะบางทีแถว3แถว4นู่น บางทีก็ไล่ขึ้นมาแล้วก็กดดันตัวเองยางหมดล้มไปเองก็มีอย่างเงี้ย แต่ถ้าไปออกนำยาวชูดตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันขับง่ายนะครับเปอร์เซ็นต์การกินยางมันน้อย นะฮะมันน้อยกว่าการที่ไปไล่ตะบี้ตะบันแซงคนนั้นคนนี้มาจากแถว3แถว4ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เขาพลาดในช่วงแรกแล้วเลยทำให้คะแนน มันตีตื้น ยากในตอนนี้นะฮะกับส่วนต่างเท่าไหร่นะ48แต้ม นะครับ48แต้ม อ้าวก็ FC Ducati ก็มีลุ้นแหละนะ48แต้มกับอีก4สนามที่เหลือนะครับมีลุ้นอย่างน้อยก็ได้กลับมาที่มิซาโน่อีกครั้งหนึ่งในที่ที่พวกเขาเคยชนะ และ Yamaha ก็มีบทเรียนแล้วนะครับว่า ทำไมถึงแพ้ ไม่ใช่ว่าแพ้เพราะการใส่เดี่ยวนะแพ้เพราะว่าทำไมถึงได้ขึ้นมาช้าจัง ทำไมออกสตาร์ทเนี่ย น่าจะได้ดีกว่านี้หรือเปล่า ซึ่งแม้ว่าเราจะมองว่ามันก็เต็มที่ของแฟบแล้วล่ะ นะครับพุ่งมาแต่แฟบก็ตกไปคันที่5ที่6เหมือนกันนะครับในช่วงหนึ่ง ได้ไปบี้กับมาร์ค มาร์เกซได้ไปบี้กับอาริเซสปาการโรอยู่เหมือนกัน ดังนั้นกลยุทธ์มันก็จะต่างคนต่างมีนะครับ Ducati เนี่ยเขาก็ได้กลยุทธ์ตรงนี้แล้วทำวันเสาร์วันที่พุ่งชุดเร็วมาได้ทั้งแผงยิ่งดีนะครับ Ducati 4คันชิงโค้งแรกได้ทั้งหมดได้ยิ่งดี แต่ Yamaha ในการบ้านเข้ามาแล้วนะฮะก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่หลุด top 6 top 7ไปในช่วงแรกเนี่ยกว่าจะมาไล่มันก็เสี่ยงฮะ การไล่ก็คือ1เป็นการใช้ยางเปลือง2ก็คือมันเป็นการปล่อยโอกาสให้ Ducati ให้เป๊คโก้เนี่ยขึ้นไปถ้าเกิดว่ากรณีเขาอยู่คันหน้าคันแรก เอาละฮะก็ถือว่า เล่าให้ฟังนะครับจากประเด็นเล็กๆน้อยๆนะครับที่อเล็กลินเนี่ยพูดมาเนี่ยผมก็สามารถพูด น้ำไหลไฟดับเลย <laughs> ให้ฟัง แต่ก็อย่างว่านะฮะก็คือสิ่งที่เล่าไปมันก็เป็นบทวิเคราะห์ที่มาจากข้อมูลจากทีมนั้นทีมนี้จากสถิติจริงที่มันเกิดขึ้นนำมาเล่า นะครับบวกกับการติดตาม มาอย่างยาวนานนะครับในการดูในการอะไรเนี่ยผมก็จะวิเคราะห์มาแบบนั้น เพราะว่าผมไม่ได้เพิ่งมาดู MotoGP เมื่อปี2ปีมานี้นะฮะ ดูตั้งแต่อยู่วัยประถมนู่นฮะ <laughs> ดังนั้นมันก็ผ่านการเห็นในแต่ละยุคแต่ละสมัยมานะครับตั้งแต่ยุค GP 500 ตั้งแต่มิกดูฮานนะครับตั้งแต่ยุคปลายยุคของเควินชวานนู่นแหละ ตั้งแต่พ่อหมอยังเกลียนยังย้อมผม3สี4สีอยู่นู่นน่ะ จนตอนนี้จะไม่มีผมให้จะย้อมแล้วนะฮะ อ่ะก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับในส่วนของ Ducati ผมก็มองว่าไอ้การเบรกการอะไรเนี่ย มันก็เบรกดีมาตั้งแต่แรกนั่นแหละมันไม่ได้ว่าเพิ่งมาเบรกดีหรอกฮะ มันเบรกดีมาตั้งแต่แรกเพียงแต่กลยุทธ์สำคัญใครบอกว่า MotoGP ไม่มีกลยุทธ์มันมีมันต้องมีฮะการกีฬาเนี่ยมันไม่ว่าจะเป็นแข่งเป็นกลุ่มแข่งเดี่ยวแข่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกลยุทธ์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ปล่อยผ่านไม่ได้เหมือนกันแล้วพวกเขาเจอกลยุทธ์ที่มันดีแล้วพวกเขาทำตามแผนได้นั่นก็คือความสำเร็จมันก็มาแต่จะถึงแชมป์หรือเปล่าอันนั้นก็อยู่ที่ตัวนักแข่งนะครับอยู่ที่ความนิ่งอยู่ที่ทีมงานของช่างจะปรับเซตได้ใกล้เคียงของเดิมไหม นักแข่งใช้ข้อมูลที่ตรงจุดตรงประเด็นไหมแล้วก็ อย่างน้อยๆ 5% 10% มันก็ต้องมีจังหวะโอกาสดวงสิ่งที่มองไม่เห็นมันจะเกื้อหนุนให้เกิดแชมป์ขึ้นได้ลากันไปก่อนนะครับทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ